มาถ่ายบักตาลเด้อนี่ ตาลกองแล้วจะไปเฮ็ดขนมเด้อนี่
คือคือเบิ่งหลายเนาะแต่ว่าจักหน่อยมันก็น้ำเหี่ยนเบิด
อืม
ปั้นเนื้อเน้นๆก็ก็บ่หลายแล้ว
บ่หลายปานใดดอก
นี่น้ำมันบ่ทันได้ออกเบิด
เออในกลางมันยังอยู่
แม่น
แต่ว่ามันแขนดี
โอ้
งาม
หอมเลย หอมหอม
บาดสิเอาซ้อนขูดออกให้น้ำมันออก
นั่นนะคะ เศษซากตะเก็บตาลที่มันหล่นเนาะ ตาลสุกที่มันหล่นเนาะ เราก็มาปอกเปลือกสีดำออกให้มันหมด แล้วก็เอาอันนั้นล่ะค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ มายองกับน้ำแบบนี้ มายองแล้วก็
นั่นคือกอง
แล้วก็มากรองแบบนี้มันก็จะได้เนื้อตาลออกมา
นี่ผ้ากอง
ผ้ากรองมีหลายชั้นกรอง
สาม สามชั้น
กรองใย กรอง กรองสิ่งสกปรกออก ก็จะเหลือแต่เนื้อล้วนๆนะคะ หลังจากนี้เฮ็ดจั่งใด
ทับ
อ่า บ่เอาขึ้นโยงติ
บ่
ยกบ่ไหว
เมื่อ
มันหนัก
เดี๋ยวนี้บ่ทับแล้ว โอ้บ่โยงแล้ว
มันหนัก เราก็เอาผ้าคลุมนี่แหละ
นี่เฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดจั่งซี้
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้น้ำมันออกเบิด
นี่เฮ็ดจั่งซี้เดี๋ยวก็ได้เอาออกเบิ่งของมัด มัดทุกอย่าง
เฮ็ดดีเนาะ
มัดทั้งผ้ามัดทั้งของกอง นี่เฮ็ดคือแต่คนแต่ก่อน
ตะกร้าเด้นี่ตะกร้าผ้า
คนแต่ก่อนกองขนมจีนเด้กองแบบ
ประยุกต์เนาะ คันยกขึ้นไปโยงมันบ่ไหวเด้เนาะ
เออ
ผู้ ผู้เฒ่าผู้หญิงเนาะ แรงผู้หญิงก็บ่สู้ แล้วก็เอาครกมาทับติบัดนี้
หาของหนักๆมาทับ
เดี๋ยวมันก็ออกเองจักมื้อจักคืน
เดี๋ยวมันก็ บ่พอคืนมื้อแลงก็ได้ ตอนค่ำนี่ก็ได้แล้วนั่น
เนื้อเน้นๆเลยนั่นน่ะ
ตอนค่ำนี่ก็หมดแล้ว
หอมหอม สีดีบ่
สีบ่สมตัว
สีผสมงวดนี้
รอบนี้บ่ได้
ก็แล้วแต่ แล้วแต่ต้นมัน
แล้วแต่ต้นไหนมันหน่วยสุกสีสม
ส้มกว่านี้คักเนาะ งวดแรกอะเนาะ
อืมงวดแรกบักตาลหม้อมีแต่สีส้ม นี่บิดจังซี้บ่ไปแขนดอกซุมื้อนี้
ค่อยๆเฮ็ดไปก็บ่ต้องยากบ่ต้องฟ้าวหยัง
แป๊บเดียวมันก็แห้งเบิด เบิดแล้วก็บีบเข้าบีบเข้ามามาพันดูดู อืมบ่มีน้ำตาลได้มีแต่น้ำดีมีแต่น้ำใส
เฮายองเนื้อมันใส่กับน้ำแต่ว่าเฮาเทใส่ผ้าน้ำมันก็สิไหลออกเบิดก็ใช้เวลาแหน่
ใส่น้ำหลายเท่าไหร่ไม่แห้งจะเบิดไว
อ๋อเหรอ
เออ
ก็ใช้เวลาโดนแหน่ก็บ่เป็นหยังขอแต่ว่าน้ำมันออกเบิด
เออ
ส่วนที่เหลือที่ติดอยู่ค้างอยู่นำผ้า
มือหนึ่งนั่นแหละ มือเดียว
ก็คือส่วนที่เราใส่เป็นเนื้อตาลเอาไปเฮ็ดขนมตาลนั่นเองค่ะโอ้แดดออก
เอาของสะอาดสะอาดมาปูทับแล้วก็เอาของหนักมาทับโขกหินมาทับ
อืมก็คอยมาเบิ่งหมุนอีกไปเรื่อยๆอีก
เดี๋ยวอีกสองชั่วโมงก็มาหมุนนี่ลงอีกสองชั่วโมงก็มาหมุนลงอีกศาสตร์นี่แหละก็มือแรงก็เบิด
อืม อืมพุ่นน่ะน้ำมันออก
มือแรงมันก็เบิดแล้วเอาของมาทับมันจังลง
โอเค ปิดคลิปไว้ก่อน
อืม
ค่อยจังถ่ายคลิปหน้าตอนมันเสร็จแล้วเนาะ
อืม
บ๊ายบายแน่
บ๊ายบายคลิปบัดตอนเสร็จแล้วสิเอาเนี่ยออกให้เบิ่งดอก
คลิปหน้า
คลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ